สวัสดีจ้ะทุกคน เจ้าแม่เตาถ่าน comeback แล้ว <laughs> หั่นค่ะโชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปบอกเมนูทีหลังดีไหม <laughs> และเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ ไก่เหนียวต้มน้ำปลาจ้า หั่นแบบชุบชับประดุจมืออาชีพ ก็หั่นมาเล่นกับปุกลุกซะหน่อย
ทำไร
ไปดูกันเลย คือเมนูเนี้ยตอนแรกเราไม่ค่อยชอบหรอก เพราะว่าเราขี้เกียจแทะ <laughs> ช่วงนั้นดัดฟันมา เจ็ดแปด ปีก็ไม่ชอบแทะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม พอแฟนกินให้ดูบ่อยๆ ซื้อให้กินบ่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็อร่อยเนาะ ปุกลุกก็แทะโชว์ ปุกลุกก็แบบน้ำจิ้มย้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้ น่ากินเนาะ กินไปกินมา เอ้า ทำไมอร่อยวะ พออร่อยทีนี้จากคนกินไม่เป็นกลายเป็นเจ้าแม่ไปเลยจ้า เจ้าแม่ไม่พอ ดันต้มกินเองได้อีก คนอะไรมันจะอัจฉริยะเบอร์นี้เนาะ วันนี้นางก็มาเฝ้าหม้อไก่ให้แม่เจ้าปุกลุก <laughs> น่ารัก คือปุกลุกกับไก่เหนียวเนี่ย ถ้าเกิดว่าให้ไก่เหนียวคลุกข้าวเขาจะไม่ค่อยกิน มันเหมือนว่าอยากกินเล่นมากกว่า ถ้าให้ไก่เหนียวปกติ กินเปล่าๆอย่างเงี้ย เขาชอบมาก เขาน้ำจิ้มหยดย้อยเลยนะ แต่ถ้าคลุกข้าวเมื่อไหร่แล้วแม่หนูไม่กินได้ไหม ไม่ หนูไม่กิน อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่าง
ที่เรารอน้ำเดือดเราก็หันมาเล่นกับเจ้ากระปุกลุกสักนิดสักหน่อย <laughs> น่ารัก จระเข้ฟาดหางด้วย นี่แน่ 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 ชอบให้เกาจมูกมากไม่ไหว ปุกลุกนะ แม่จะเกาหนวดหยุมหัวดึงหนวดอะไรยังไงยอมทุกอย่าง น่ารัก
ทุก
คนไม่ต้องตกใจกับสภาพเตาถ่านของเรานะจ๊ะ เราใช้มามากกว่า ห้าหก ปีแล้วตัวนี้ต้มผัดแกงทอดทุกสิ่งอย่าง
ใช้นี้
แล้วก็บูบี้มากไม่ไหวอืม
ปุ๊กลุก ทำอะไรนะ
ผ่านสมรภูมิสิ่งอย่างมาหมดแล้วจ้ะ
ทุก
สภาพเลยเป็นเช่นนี้ <laughs> อวดเตาถ่านซะหน่อย <laughs> คลิปนี้นะทุกคน ทำไมถึงติดปุกลุกเยอะจัง คือมันได้กินไก่แล้วมันจึ้งใจมั้ง มันนั่งเฝ้าหม้อให้แม่ แต่ว่าลูบได้แป๊บเดียว เขาก็จะไปไล่แมวงี้งี้งี้ของเขาอะ <laughs> ก่อนหัดกินไก่เหนียวใหม่ๆแฟนแกล้ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแกล้ง <laughs> อยากให้เราตื่นเช้า <laughs> เออ ไปดูเราต้มไก่ก่อน เดี๋ยวเรามาบอก อืม
ชิ ชิชิชิแต่เราชอบกิน ส่วนนี้
ก่อนแล้วก็โอ๊ยกินทำไมเขาให้หัวมาด้วยไปซื้อที่เขาต้มแล้วใช่ป่ะ เออทำไมตอนนั้นเขาให้หัวไก่มาด้วยวะอะไรเงี้ยแฟนเรามันก็ปั่นเลยจ้ะ ปั่นอย่างอย่างเหมือนเหมือนเรื่องจริงมากเหมือนเรื่องที่แบบบรรพบุรุษเล่าต่อๆกันมา feel นั้นเลย รู้ป่ะพูดว่าอะไรอะพูดว่าเป็นผู้หญิงนะ ถ้ากินหงอนไก่อะจะตื่นเช้า เออ ไอที่เราเขี่ยให้ดูเมื่อกี้ ถ้ากินนี่นะ ตื่นเช้าทุกคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนโบราณเขาก็กินกันทุกคนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเหรอวะ เออ กินตอนแรกเอ้ากูก็ไม่กินไม่เชื่อหรอก พอสักพักผ่านไป สาม สี่ ห้า ตัวหลังจากนั้นจากนั้นทุกครั้งที่กินไก่เหนียวคือปั่นตลอดบอกถ้ากินหงอนไก่อะตื่นเช้า
เออ
แต่ถ้ากินสมองไก่นี่หัวสมองจะดีมาก อืม เป็นผู้หญิงอะเขาห้ามกินน่องไก่รู้ไหม ถ้ากินน่องไก่แล้วเนี่ยโชคจะไม่ดีว่างั้น เออ โชคก็มา เออ เราก็เชื่อดีไหมวะ ในใจเราคิด เฮ้ย น่องไก่นี่มันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยไม่ใช่เหรอวะ น่องสะโพกเนี่ย แล้วทำไมไม่ให้กินวะ มึงอ่ะและปั่นและปั่นและเราก็เอ๊ะช่างใจ แต่เราเป็นคนเชื่อคนยาก แต่ว่าโดนปั่นมาแต่ตลอดอะกินไก่เหนียวทีไรโดนปั่นตลอดมันก็ค่อยคุย <laughs> ก็ขำตัวเองเหมือนกัน ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ใครชอบสูตรไหนอะไรยังไง เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มอะไรยังไง จัดไปได้เลย แต่ว่าของเราอะเราจะเน้นแบบว่าเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด อืม ครบครบอะไรอย่างนี้ ส่วนกระเทียมไม่ต้องถามว่าทำไมไม่ใส่ คือกระเทียมวันเนี้ยที่บ้านหมดก็คือใส่ตามมีตามเกิดไปโลด <laughs> เน้นอร่อย เน้นกินได้ ไม่เน้นครบเครื่อง คือขี้เกียจเดินไปซื้อแล้วเหนื่อยแล้ว คือในภาพคือจะเห็นได้เลยว่าเราทำไก่ตัวเนี้ยตอนกลางคืนสองสามทุ่มเรามานั่งต้มไก่อะเธอจะได้กินกี่โมงสรุปได้กินสี่ทุ่มจ้า
ฟิล
แต่ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือกลัวไม่ได้กิน <laughs> วันนี้จะบอกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเลย ตื่นมาก็เจอปุกลุก เข้านอนก็เจอปุกลุก ทำกับข้าวก็เจอปุกขนาดตอนกินข้าวปุกลุกยังกินข้าวอยู่ข้างขาเราเลย
ลุก
คือ feel แบบพ่อพ่อกินข้าวแม่แม่กินข้าวแล้วของหนูอยู่ไหนอะถ้าแม่ได้กินพ่อได้กินหนูก็ต้องได้กินอะไรเวเวนี้ ปุกลุกจะเป็นหมาที่ฉลาดมากทุกวันของปุกลุกอะถ้าเกิดว่าเราเตรียมกับข้าวเตรียมอะไรครบแล้ว
ก็
แล้วตักข้าวให้พ่อพ่อให้แม่แม่ปุ๊บ แล้วก็มีของปุกลุกปุ๊บเขาก็จะไม่กินทันทีเขาจะรอ ปุกลุกเป็นหมาที่ชอบกินข้าวพร้อมพ่อพ่อมาก ถ้าพ่อพ่อเริ่มกินสองคำแรกแล้วไม่มีของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากรี๊ดบอกว่าแบบถ้าเป็นภาษาคนว่าแม่ของหนูแล้วพ่อได้กินแล้วหนูจะกินข้าวพร้อมพ่อ แต่ถ้าพ่อยังไม่เริ่มกินเขาก็ไม่เริ่มกินของเขาเหมือนกัน คือเขาจะกินข้าวพร้อมเราจริงๆ อันนี้เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ปุกลุกมอบให้นะทุกคน
เดี๋ยวหล่น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งปุกลุกอะเขาจะเป็นหมาที่ไม่ชอบให้มีแค่ข้าวจานเดียว เขาต้องการที่จะกินอาหารเม็ดของหมาด้วยอีกจานหนึ่ง ปุกลุกเป็น feel แบบเอาแต่ใจขั้นสุด แต่ก็กินข้าวเก่งขั้นสุดเดี๋ยวนี้เพราะว่ารู้ว่าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอะ แม่ๆจะเช็ดตัวเช็ดเท้าดูเห็บดูหมัด แล้วก็ทำความสะอาดหน้าแปรงฟันให้นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่จะไปเข้านอนด้วยกัน ไปตากแอร์เข้านอนด้วยกัน เออเขารู้ขนาดเนี้ย เออจะไม่ให้เรารักเราหลงได้ไงเนาะลูกสาว จากที่การเสี้ยมของสาเรานั้นได้ผล หลังจากนั้นดิฉันก็กินแต่หงอนไก่มาตลอด เพราะว่าใฝ่ฝันว่าจะเป็นผู้หญิงที่ตื่นเช้า <laughs> แต่ว่าฉันก็ตื่นไม่เช้าตลอดนะคะ เป็นความฝันลมๆแรงๆอย่างหนึ่ง <laughs> กินให้ดูไปเลยว่าจึ้งไหมกินจริงไหมหรือต้องได้กินทุกตัวด้วยนะ ใครกินไก่เหนียวกับดิฉันน่ะ อดกินหงอนไก่อะพูดเลย วันนี้บ๊ายบายนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ